สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันที่บ่อฝรั่งครับ ตอนนี้บ่ายหนึ่งครับ ของวันที่ สิบสี่ ตุลาครับ โอ้วันนี้หมายโล่งมากเลยครับ วันธรรมดาหมายจะโล่งแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวติดตามผลงานครับว่ามาตอนบ่ายโมงครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า เดี๋ยวติดตามชมครับ กับลำบ่มเมียบ่นเหมือนเดิมครับ ลำบ่มเมียบ่นครับ โอเคครับ ตีลงไปเมื่อกี้ครับ ดึงหัวทิ่มเลยครับ ยังประกอบเบ็ดไม่เสร็จเลยนะครับ ยังเพิ่งลงได้คันเดียว มีมาทักทายนะครับ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ไหมครับ โอ้มาแล้วครับตัวแรก ตัวแรกมาแล้วครับ ยังลงเบ็ดไม่ครบสองคันเลยครับ วันนี้เอาเบ็ดมาลงแค่สองคันนะครับ ลงคันแรกตัวแรกก็มาทักทายเลยครับ อยู่ไหมครับ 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 โอ้โหขยะ ดักตึบเลยครับนึกว่าปลา แต่ดึงสวยมากครับเมื่อกี้ ดึงแบบ มีลุ้นเลยครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้ดูครับ โอ้ยยังไม่ทันลงเลยครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับดูครับ อยู่ไหมครับ ดูนะครับ มาแล้วครับ โอ๊ย อืม สองคันติด โอ้โหหลุด สองคันติดแล้วครับ มาครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ กระดิ่งกระจายเลยครับ ฝนมามืดเลยครับ ดูทรงแล้วคงจะไม่มีผลงานให้นานาดูแล้วครับ ออกมาสายด้วยครับ ออกมาตอนบ่ายเกือบบ่ายสองนะครับ โอ้ตอนนี้ฝนมามืดเลยครับ ลงเบ็ดอยู่แค่คันเดียว ตอนนี้ลงเบ็ดอยู่แค่คันเดียวนะครับ ฝนตกก็ต้องกลับแล้วครับ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้อยู่ต่อแล้วครับ มืดมาแบบนี้ ออกสายแล้วด้วยครับ อยู่ครับ อืมอยู่ครับสองคู่ครับตัวเดียว อยู่ครับ มาครับแต้มหนึ่งครับ ฟ้าครึ้มกับแต่ก็มีแต้มครับ ถึงฟ้าจะครึ้มแต่ก็มีแต้มนะครับ เอาครับลุยต่อครับ ตอนนี้ลงเบ็ดแค่หนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเก็บของไม่ทันครับ กลัวเก็บของไม่ทัน เดี๋ยวฝนตกแล้ว มันจะลำบากครับ เลยลงแค่คันเดียวครับ มาติดตามต่อครับกับลำบ่มเมียบ่นนะครับ ที่บ่อฝรั่งครับ อยู่นะครับ อยู่ครับโอ้ยสองคู่ครับ สองตัวคู่ครับลำบมเมียบน สองคู่นะครับ ไซส์สวยๆครับ ไซส์สวยครับ ลำบมเมียบนครับสองคู่ครับ ไซส์สวยๆเลยครับ อืม จัดจัด จัดนะครับ ครับ ครับ มาแล้วครับแต้มหนึ่ง ครับโอ้ย สวยครับ สวยนะครับ มาครับแต้มหนึ่งไซส์สวยเลยครับ สวยครับ ครับ อยู่ครับ ครับครับ อืม ดูครับ อยู่นะครับผม ดึงครับ ครับ ส่งงานครับ บ่อฝรั่งวันนี้นะครับ ส่งงานครับ ดูครับ ตกเบ็ดคันเดียวนะครับ กับลำบ่มเมียบ่นครับ วันนี้ตกคันเดียวครับดูครับ ผม